สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องChonMaew วันนี้เรามีข่าวเกมที่น่าสนใจมากมายสำหรับเดือนธันวาคมปี 2567 มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวเกมใหม่ การอัปเดตเกมที่ทุกคนรอคอย หรือโปรโมชั่นพิเศษที่ไม่ควรพลาด จะพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทาง Channel ChonMaew มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผมก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมก็ facebook.com/chonmaew ไว้สำหรับติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับผมข่าวสารใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆก็ติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นของ TikTok นะครับผมสำหรับคลิปสั้นคลิปเร็วนะครับผมก็จะเป็นช่องทาง TikTok นะครับผม tiktok.com/chonmaew นะครับผมก็เข้าไปกดติดตาม TikTok ได้นะครับผม ก็ในส่วนของช่องหลักของเราก็ยังเป็นช่องของ YouTube นะครับผมก็จะเป็น youtube.com/chonmaew นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลงคลิปหลักของเราเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเกมหรือว่าคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้ง 3 ช่องทางนี้ด้วยนะครับผม เกมมือถือ Riot Game ได้ประกาศความสำเร็จในการปิดการทดสอบ Closed Beta Test สำหรับเกมมือถือใหม่ล่าสุด Golden Spatula ในประเทศไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ขณะนี้ได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว ผู้เล่น Android และ iOS สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ผ่าน Google Play Store และ Apple Store หรือผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการที่ goldenspatula.com/th ในช่วง Closed Beta ที่ผ่านมา Golden Spatula ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักวางแผนชาวไทย พร้อมคำแนะนำที่มีคุณค่ามากมาย โดยผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์เกมที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับมือถือ เมื่อเข้าสู่ช่วง Soft Launch เกม Golden Spatula จะนำเสนอเซต Runeterra Forged ที่ผู้เล่นชื่นชอบ พร้อมกับเซตใหม่ล่าสุดที่เฉลิมฉลองการกลับมาของซีรีส์ Arcane Season 2 Teamfight Tactics Into the Arcane ที่จะมอบประสบการณ์ใหม่และเต็มอิ่มให้กับผู้เล่น โดยผสมผสานการเล่นเกมเชิงกลยุทธ์เข้ากับเรื่องราวอันลึกซึ้งของ Arcane ผู้เล่นจะมีเครื่องมือทดลองและปรับแต่งทีมในฝันของตนเอง สร้างสถานการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกของ Arcane เซตนี้จะมาพร้อมกับแชมเปี้ยนระดับตำนานที่ให้ผู้เล่นสร้างทีมในฝันได้อย่างเต็มที่ รายชื่อแชมเปี้ยนประกอบด้วยยูนิตพิเศษจากโลก Arcane ที่มีเฉพาะใน TFT ถึง 11 ยูนิต รวมถึงแชมเปี้ยนชื่อดังจาก League of Legends ผู้เล่นจะได้พบกับการกลับมาของซิลโคและการเปิดตัวละครยอดนิยมอย่าง Powder Violet Vander Sevika Smeech และอีกมากมาย Genshin Impact เวอร์ชัน5.2 ที่อัปเดตไปแล้วในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2024 โดยมีการเพิ่มเนื้อหาและฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจมากมาย อาทิเช่น ตัวละครใหม่ในเวอร์ชัน5.2 จะมีการเพิ่ม 2 ตัวละครใหม่ได้แก่เชสกาและโอโลรอน ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องและการต่อสู้ มีการเพิ่มอาวุธใหม่ 3 ชนิดได้แก่ Astral Vulture Crimson Plumage Flower Wave Feature Wave Riding Bird การขยายแผนที่ใหม่ ผู้เล่นจะได้สำรวจพื้นที่ใหม่ใน Natlan ซึ่งมีการเพิ่มเผ่าพันธุ์ใหม่ 2 เผ่าพันธุ์ได้แก่ Flower Feature Clan และ Master of Night Wind พร้อมกับนักรบและสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ มีการเพิ่ม quest ใหม่ใน Chapter 5 ของ Archon Quest และ quest เนื้อเรื่องของเชสกาที่จะนำผู้เล่นไปสำรวจความลึกลับใน Osh Natlan พร้อมกับกิจกรรมพิเศษและอีเวนต์พิเศษอีกมากมาย เกม 7 บาป The Seven Deadly Sin Idle Adventure ได้เฉลิมฉลองครบรอบ 100 วันของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเวลานี้ เกมได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากผู้เล่นทั่วโลก โดยมีการจัดกิจกรรมพิเศษและของรางวัลมากมาย เพื่อขอบคุณผู้เล่นที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมพิเศษในช่วงครบรอบ 100 วัน Happy 100 Day กิจกรรมนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม ปี 2567 โดยผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลพิเศษมากมาย เช่น ไอเทมในเกมและฮีโร่ระดับ SSR ในช่วงเวลานี้เกมได้มีการปรับปรุงและอัปเดตใหม่ๆ เพื่อความสนุกสนานและความท้าทายให้กับผู้เล่น เช่น การเพิ่ม dungeon และการปรับปรุงระบบการเล่น การผจญภัยในโลกของ 7 บาป ผู้เล่นจะได้สัมผัสประสบการณ์การผจญภัยในโลกของ The Seven Deadly Sin ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและตัวละครที่น่าตื่นเต้น เกมนี้ใช้ระบบการเล่นแบบ Idle RPG ที่ผู้เล่นสามารถพัฒนาตัวละครและทีมของตัวเองได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้เวลามากในการเล่น เกมมีการจัดกิจกรรมพิเศษ อีเวนต์พิเศษอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เล่นได้รับของรางวัลและประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม The Seven Deadly Sin Idle Adventure อย่าลืมกดติดตามข่าวสาร ผ่านเว็บไซต์และช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของเกมได้เลยนะครับ Strinova เกมแนว action shooter ที่พัฒนาโดย iDream Sky เปิดตัวแล้วเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2024 บนแพลตฟอร์ม PC ผ่านสตรีมมิ่งและ Epic Store เกมนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้เล่นทั่วโลก ด้วยกราฟิกที่สวยงามและการเล่นที่น่าตื่นเต้น Strinova นำเสนอการเล่นแบบผู้เล่น 5 ต่อ 5 ที่ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครจากรายชื่อที่หลากหลาย และเข้าร่วมการต่อสู้ในแผนที่ที่ออกแบบมาอย่างดี เกมนี้มีกราฟิกที่สวยงามและการออกแบบตัวละครที่น่ารักและน่าสนใจ โดยมีการผสมผสานระหว่าง 3D และ 2D อย่างลงตัว Strinova มีโหมดการเล่นที่หลากหลาย เช่น Demolition และ Team Deathmatch ที่ทำให้ผู้เล่นไม่รู้สึกเบื่อ ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละครของตัวเองได้อย่างอิสระ ทั้งในเรื่องของอาวุธและเครื่องแต่งกาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง ChonMaew เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ และเนื้อหาสนุกๆ จากทางเรานะครับผม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป